ขอโทษนะครับพี่ผมเห็นพี่มีน้องลาบูบูด้วย ผมทำคอนเทนต์ถ่ายรูปใน TikTok เห็นพี่แต่งตัวน้องลาบูบูน่ารักมากเลย ผมขอถ่ายรูปไปลงใน TikTok ได้ไหมพี่ขอบคุณครับ
ได้ได้ครับ
พี่จับน้องเขาออกมาหน่อยได้ไหม แต่พี่ขยับกระเป๋านิดนึงได้พี่ขยับแล้วพี่ก็หยุดนิ่งๆอ่ะให้ตัวน้องเขาก็ดิก
น้องคิวดำหน่อยเดี๋ยวไป Photoshop ให้ น่ารักไหม
ผมถามนิดนึงที่แบบได้ accessory ที่แต่งตัวน้องลาบูบูนี่มาจากที่ไหนหรอ
ก็ในแอป Shopee เลย
อ๋อได้จากใน Shopee เหรอพี่ อันนี้แบบเป็นเหมือนชุดแบบแม่บ้านเลย คือแบบมีหลายสีเลยไหมพี่ใน Shopee แล้วพี่มีแบบตั้งชื่อให้น้องเขาไหมว่าแบบน้องเขาชื่ออะไร
มีหลายสีครับ ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ตั้งเลยบอกความเป็นมาเป็นไปไหมว่าได้น้องเขามาได้ยังไง
ตอนแรกเห็นที่ออกคอลเลกชันกดในช็อปไม่ทันว่าไปได้ตามตู้อะไร
ได้ประมาณราคาเท่าไหร่บอกได้ไหม
อันนี้ได้มา890ยังไม่แรงเท่าตอน
890 อ๋อเป็นแบบจุ่มใช่ไหมตุ่มใช่ไหมอ๋อ
ใช่
แล้วได้สีนี้ อันนี้คือตัวแรกเลยใช่ไหมพี่
ใช่ ตัวแรกเลย
โอเคครับ ขอบคุณมากเลยพี่
มีตัวเดียวเลย
ตอนนี้อยู่กับน้องลาบูบูนะ เจอที่ siamsquare นะครับ พี่ชื่ออะไรเอ่ย
ไก่ย่างครับ
ไก่ย่างนะครับ กับน้องลาบูบูชาเขียวมัทฉะ <laughs> ไปชมคอนเทนต์น้องใน TikTok นะครับ บ๊ายบาย